ต้นไม้แห่งปัญญา ณ หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในป่าทึบ มีเด็กหญิงคนหนึ่ง ชื่อแก้วตา อาศัยอยู่กับยายของเธอ ยายเป็นหมอสมุนไพรที่มีชื่อเสียงในละแวกนั้น ทุกๆวัน แก้วตาจะติดตามยายเข้าไปในป่า เพื่อเก็บสมุนไพรและเรียนรู้เกี่ยวกับพืชต่างๆวันหนึ่งขณะที่ทั้งคู่กำลังเดินลึกเข้าไปในป่า แก้วตาสังเกตเห็นต้นไม้ประหลาดต้นหนึ่ง มันมีลำต้นสีทองอร่าม ใบสีเงินวาววับ และผลสีรุ้งที่ส่องแสงระยิบระยับ เธอรู้สึกตื่นเต้นมาก และอยากเก็บผลไม้นั้นมากินยาย หนูขอเก็บผลไม้สวยๆพวกนั้นมากินได้ไหมคะ แก้วตาถามอย่างตื่นเต้น ยายมองต้นไม้นั้นด้วยความประหลาดใจ ไม่ได้จ้ะหลาน นี่คือต้นไม้แห่งปัญญา ต้นไม้วิเศษที่ยายเคยได้ยินมาในตำนาน แต่ไม่เคยคิดว่าจะมีอยู่จริง ผลของมันไม่ใช่ของกินธรรมดา แต่เป็นบทเรียนชีวิตที่ซ่อนอยู่ แก้วตาฟังด้วยความสนใจ แล้วเราจะเรียนรู้บทเรียนได้ยังไงล่ะคะ ถ้าไม่ได้กิน ยายยิ้มอย่างอ่อนโยน และอธิบาย เราต้องเลือกผลไม้หนึ่งลูก แล้วนำมันกลับบ้าน วางไว้ใต้หมอนตอนนอน คืนนั้นเราจะฝันถึงบทเรียนที่ซ่อนอยู่ในผลไม้นั้น ด้วยความตื่นเต้นแก้วตาเลือกผลไม้สีม่วงสดใสลูกหนึ่ง เธอและยายกลับบ้านพร้อมกับความคาดหวังถึงคืนที่จะมาถึง คืนนั้นแก้วตาวางผลไม้ไว้ใต้หมอนและหลับไปอย่างรวดเร็ว ในความฝันเธอพบตัวเองอยู่ในหมู่บ้านที่แห้งแล้ง ผู้คนกำลังทะเลาะกันเพราะขาดแคลนน้ำแก้วตาเห็นต้นไม้ใหญ่ยืนต้นเดียวกลางหมู่บ้าน มันมีกิ่งก้านสาขามากมาย แต่ไม่มีใบสักใบ เสียงกระซิบดังขึ้นในหูของเธอ จงมองให้ลึกกว่าที่ตาเห็น แก้วตาจึงเดินเข้าไปใกล้ต้นไม้ และสังเกตอย่างละเอียด เธอพบว่ารากของมันทอดยาวลึกลงไปในดินเธอเริ่มขุดดินตามรากไป และพบน้ำใต้ดินที่เย็นฉ่ำ แก้วตาตื่นขึ้นมาพร้อมกับความเข้าใจใหม่ เธอรีบไปเล่าให้ยายฟัง ยายคะ หนูเข้าใจแล้วว่าทำไมต้นไม้ถึงไม่มีใบ มันกำลังเก็บพลังงานทั้งหมดไว้หาน้ำใต้ดินให้หมู่บ้าน บางครั้งเราต้องมองให้ลึกกว่าที่ตาเห็น เพื่อจะได้เข้าใจคุณค่าที่แท้จริงของสิ่งต่างๆ ยายยิ้มด้วยความภูมิใจ เก่งมากจ้ะหลาน นี่คือบทเรียนจากต้นไม้แห่งปัญญา นับจากวันนั้น แก้วตาและยายเริ่มออกเดินทางไปยังต้นไม้แห่งปัญญาทุกเดือน เพื่อรับบทเรียนใหม่ๆ ในการเดินทางครั้งที่สอง แก้วตาเลือกผลไม้สีแดงสด คืนนั้นเธอฝันว่าตัวเองอยู่ในเมืองที่ผู้คนสวมหน้ากากตลอดเวลา ไม่มีใครยิ้มหรือหัวเราะ จนกระทั่งเด็กน้อยคนหนึ่งทำหน้ากากหล่น ทุกคนตกใจกับรอยยิ้มสดใสของเด็กคนนั้น และเริ่มถอดหน้ากากของตัวเองออก เมืองทั้งเมืองเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและความสุข แก้วตาตื่นขึ้นมาพร้อมกับบทเรียนใหม่ การแสดงความรู้สึกที่แท้จริงของเราสามารถสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับคนรอบข้างได้ เดือนต่อมา ผลไม้สีเขียวนำพาแก้วตาไปสู่ความฝันเกี่ยวกับป่าที่กำลังถูกทำลาย เธอได้บทเรียนรู้สึกถึงความสำคัญของการอนุรักษ์ธรรมชาติและการใช้ทรัพยากรอย่างชาญฉลาด ทุกครั้งที่แก้วตาได้รับบทเรียนใหม่ๆ เธอจะนำความรู้นั้นมาแบ่งปันกับผู้คนในหมู่บ้าน ช่วยแก้ปัญหาและพัฒนาชุมชนให้ดีขึ้น ชื่อเสียงของเธอในฐานะเด็กหญิงผู้มีปัญญาเริ่มแพร่กระจายไปทั่ว ปีแล้วปีเล่า แก้วตาเติบโตขึ้นพร้อมกับปัญญาที่เพิ่มพูน เธอกลายเป็นที่เคารพนับถือของผู้คนในละแวกนั้น และมักได้รับเชิญให้ไปช่วยไกล่เกลี่ยข้อพิพาทในหมู่บ้าน วันหนึ่ง ขณะที่แก้วตา ซึ่งบัดนี้เป็นหญิงสาวเต็มตัว กำลังเดินทางกลับจากการช่วยเหลือหมู่บ้านห่างไกล เธอพบกับชายชราที่กำลังนั่งพักใต้ต้นไม้ริมทาง สวัสดีค่ะคุณตา แก้วตาทักทายอย่างนอบน้อม คุณตาต้องการความช่วยเหลืออะไรไหมคะ ชายชรายิ้มอย่างอ่อนโยนและกล่าวว่า ไม่จ้ะ ลูกหลานตาไม่ต้องการอะไร ตาแค่อยากจะขอบคุณเธอ แก้วตามองด้วยความสงสัย ขอบคุณหนูหรอคะ แต่หนูไม่เคยพบคุณตามาก่อนเลยนะคะ ชายชราหัวเราะเบาๆ เธออาจจะไม่รู้จักตา แต่ตารู้จักเธอดี เธอคือแก้วตาเด็กน้อยที่เคยพบต้นไม้แห่งปัญญา และนำปัญญานั้นมาช่วยเหลือผู้คนมากมาย ด้วยความประหลาดใจ แก้วตาถามว่า คุณตารู้เรื่องต้นไม้แห่งปัญญาด้วยหรอคะ แน่นอนสิ ชายชราตอบ เพราะตาคือวิญญาณของต้นไม้แห่งปัญญานั่นเอง ตามาหาเธอเพื่อมอบบทเรียนสุดท้าย แก้วตานั่งลงข้างๆชายชราด้วยความตื่นเต้น บทเรียนอะไรหรอคะคุณตา ชายชรามองลงไปที่แก้วตา ด้วยดวงตาที่เปี่ยมด้วยปัญญา บทเรียนสุดท้ายก็คือ ปัญญาที่แท้จริง ไม่ได้อยู่ในต้นไม้วิเศษหรือผลไม้มหัศจรรย์ แต่อยู่ในตัวเธอเองตลอดมา ต้นไม้แห่งปัญญาเป็นเพียงเครื่องมือที่ช่วยให้เธอค้นพบพลังภายในของตัวเอง ตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เธอจะเป็นต้นไม้แห่งปัญญาให้กับผู้อื่นบ้าง จงแบ่งปันความรู้และประสบการณ์ของเธอ ช่วยให้ผู้อื่นค้นพบปัญญาภายในตัวของเขาเอง เมื่อกล่าวจบ ชายชราก็จางหายไปเหมือนสายลม แต่คำพูดของเขายังคงก้องอยู่ในใจของแก้วตา ลายสักแห่งโชคชะตา ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง มีหญิงสาวคนหนึ่ง ชื่อแสงดาว เธอเป็นที่รัก ในฐานะช่างสักที่มีพรสวรรค์ ลายสักของเธอไม่เพียงแต่สวยงามเท่านั้น แต่ยังมีเรื่องเล่าขานกันว่ามีพลังวิเศษ สามารถเปลี่ยนแปลงโชคชะตาของผู้ที่สวมใส่มัน วันหนึ่งมีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อไผ่ เดินทางมาจากต่างถิ่น เพื่อขอให้แสงดาวสักให้ เขาเล่าว่าชีวิตของเขาเต็มไปด้วยความโชคร้าย ไม่ว่าจะทำอะไรก็ล้มเหลว และต้องการความช่วยเหลือจากพลังวิเศษของลายสักของเธอ แสงดาวมองดูไผ่อย่างพินิจพิเคราะห์และกล่าวว่า ลายสักของฉันไม่ได้สร้างโชคชะตา แต่มันเผยให้เห็นสิ่งที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ คุณต้องพร้อมที่จะเผชิญกับความจริงนั้น ไผ่พยักหน้าอย่างมุ่งมั่น ผมพร้อมแล้วครับ ผมอยากเปลี่ยนแปลงชีวิตตัวเอง แสงดาวจึงเริ่มต้นสักลายบนหลังของไผ่ เธอใช้เวลาหลายชั่วโมงในการสร้างสรรค์ลวดลายที่ซับซ้อนและงดงาม เมื่อเสร็จสิ้น เธอส่งกระจกให้ไผ่ดูผลงาน ไผ่มองดูลายสักด้วยความตื่นตะลึง มันเป็นภาพของต้นไผ่ที่กำลังงอกงามท่ามกลางพายุ กิ่งก้านของมันโอนเอ็นไปตามแรงลม แต่ไม่มีวันหัก นี่คือตัวตนที่แท้จริงของคุณ แสงดาวอธิบาย คุณมีความยืดหยุ่นและความแข็งแกร่งมากกว่าที่คุณคิด แต่คุณไม่เคยตระหนักถึงมัน ไผ่รู้สึกซาบซึ้งกับความหมายของลายสัก แต่ก็ยังสงสัยว่ามันจะช่วยเปลี่ยนโชคชะตาของเขาได้อย่างไร แสงดาวยิ้มและกล่าวว่า จากนี้ไปทุกครั้งที่คุณเผชิญกับความยากลำบาก ให้นึกถึงลายสักนี้ มันจะเตือนให้คุณรู้ว่าคุณสามารถยืดหยุ่นและปรับตัวได้เหมือนต้นไผ่ ไผ่ออกเดินทางกลับบ้านด้วยความหวังใหม่ ในระหว่างทางเขาพบกับอุปสรรค แต่ทุกครั้งที่รู้สึกท้อแท้ เขาก็นึกถึงลายสักบนหลังของตน และพบพลังที่จะฝ่าฟันต่อไป เวลาผ่านไป ชื่อเสียงของแสงดาวแพร่กระจายไปไกล ผู้คนมากมายเดินทางมาขอให้เธอสักให้ แต่ละคนได้รับลายสักที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัว สะท้อนถึงพลังที่ซ่อนอยู่ภายในของพวกเขา มีชาวนาที่ได้รับลายสักรูปเม็ดข้าวที่กำลังงอกงาม เตือนใจให้เขาอดทนและรอคอยผลแห่งการลงแรง หญิงสาวที่ขาดความมั่นใจ ได้รับลายสักรูปผีเสื้อที่กำลังออกจากดักแด้ เพื่อเตือนใจว่าการเปลี่ยนแปลงเป็นส่วนหนึ่งของการเติบโต แม้แต่หัวหน้าหมู่บ้านที่เคยเป็นคนใจร้อน ก็ได้รับลายสักรูปแม่น้ำที่ไหลเอื่อยๆ เตือนให้เขารู้จักใจเย็น และยอมรับการเปลี่ยนแปลง ทุกคนที่ได้รับลายสักจากแสงดาว ต่างพบว่าชีวิตของพวกเขาเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้น ไม่ใช่เพราะเวทมนต์ใดๆ แต่เป็นเพราะพวกเขาได้ค้นพบพลังที่แท้จริงภายในตัวเอง วันหนึ่งมีแม่มดชราเดินทางมาที่หมู่บ้าน เธอได้ยินเรื่องราวของแสงดาว และต้องการทดสอบพลังของเธอ แม่มดขอให้แสงดาวสักลายที่จะทำให้เธอเป็นอมตะ แสงดาวมองดูแม่มดอย่างลึกซึ้งและตอบว่า ดิฉันไม่สามารถสักลายที่ทำให้คุณเป็นอมตะได้ แต่ดิฉันสามารถสักลายที่จะช่วยคุณเข้าใจคุณค่าของชีวิตที่มีขีดจำกัดได้ แม่มดโกรธมาก เธอขู่ว่าจะสาปแสงดาวให้กลายเป็นหิน แต่แสงดาวยังคงยืนหยัดในจุดยืนของเธอ พลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากการมีชีวิตที่ยืนยาว แต่มาจากการใช้เวลาที่เรามีอยู่ให้มีความหมาย แสงดาวกล่าว ถ้าคุณยอมให้ดิฉันสักให้ คุณจะเข้าใจสิ่งนี้ ด้วยความประหลาดใจในความกล้าหาญของแสงดาว แม่มดจึงตกลงที่จะรับการสัก แสงดาวใช้เวลาทั้งคืนในการสร้างสรรค์ลายสักให้แม่มด เมื่อเสร็จสิ้นมันเป็นภาพของต้นไม้ใหญ่ที่มีกิ่งก้านสาขามากมาย แต่ละกิ่งแทนช่วงเวลาต่างๆในชีวิต บางกิ่งเต็มไปด้วยดอกไม้ บางกิ่งมีผลไม้ บางกิ่งก็เหี่ยวแห้ง นี่คือต้นไม้แห่งชีวิตของคุณ แสงดาวอธิบาย แต่ละกิ่งแทนโอกาสที่คุณมี ไม่ว่าจะเป็นการเรียนรู้ การสร้างความสุข หรือการช่วยเหลือผู้อื่น คุณไม่จำเป็นต้องมีชีวิตที่เป็นอมตะ แต่คุณสามารถทำให้ทุกวันของคุณมีคุณค่าได้ แม่มดมองดูลายสักด้วยความทึ่ง เธอเริ่มเข้าใจว่าการแสวงหาความเป็นอมตะทำให้เธอพลาดโอกาสมากมายในการใช้ชีวิตอย่างมีความหมาย นับตั้งแต่นั้นแม่มดก็เปลี่ยนไป เธอใช้พลังของเธอในการช่วยเหลือผู้อื่น และสร้างความดีให้กับโลก เธอไม่กลัวความตายอีกต่อไป แต่กลับรู้สึกขอบคุณสำหรับทุกวันที่เธอยังมีชีวิตอยู่ เรื่องราวของแสงดาวและลายสักแห่งโชคชะตาแพร่พรายไปทั่วแผ่นดิน ผู้คนเริ่มเข้าใจว่าพลังที่แท้จริงไม่ได้มาจากเวทมนต์หรือโชคชะตา แต่มาจากการค้นพบและยอมรับในตัวตนที่แท้จริงของตัวเอง แสงดาวยังคงสักลายให้ผู้คนต่อไป แต่เธอมักจะเตือนทุกคนว่าลายสักของฉันไม่ได้เปลี่ยนแปลงโชคชะตาของคุณ มันเพียงแต่เปิดเผยพลังที่ซ่อนอยู่ในตัวคุณ การจะใช้พลังนั้นอย่างไรขึ้นอยู่กับคุณเอง และนั่นคือเหตุผลว่าทำไมทุกวันนี้ในหมู่บ้านเล็กๆยังมีผู้คนเดินทางเข้ามาเพื่อพบกับแสงดาว ไม่ใช่เพื่อขอโชคชะตาที่ดีกว่า แต่เพื่อค้นหาพลังที่แท้จริงภายในตนเอง ผ่านศิลปะแห่งลายสักที่มีความหมายลึกซึ้ง สายน้ำแห่งความกตัญญู ณ หมู่บ้านเล็กๆริมแม่น้ำ มีครอบครัวชาวนาครอบครัวหนึ่งอาศัยอยู่ พ่อแม่มีลูกสาวคนเดียวชื่อน้ำใส เธอเป็นเด็กที่ร่าเริง สดใส และมีน้ำใจเหมือนชื่อของเธอ ทุกๆวันน้ำใสจะช่วยพ่อแม่ทำนา และคอยดูแลยายที่แก่ชรา ซึ่งอาศัยอยู่ด้วยกัน วันหนึ่งเกิดภัยแล้งครั้งใหญ่ในแม่น้ำ เริ่มแห้งขอด พืชผลในนาเหี่ยวเฉา สัตว์น้อยใหญ่ล้มตายเป็นจำนวนมาก ชาวบ้านต่างเดือดร้อนกันทั่วหน้า ครอบครัวของน้ำใสก็ไม่ต่างกัน พวกเขาต้องประหยัดน้ำกินน้ำใช้อย่างที่สุด ยายของน้ำใสเล่าว่าในป่าลึกบนภูเขาห่างออกไป มีบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่เคยแห้งเหือด แต่การเดินทางไปที่นั่นเต็มไปด้วยความอันตราย และต้องแลกด้วยสิ่งที่มีค่าที่สุด น้ำใสตัดสินใจจะเดินทางไปยังบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นั้น เพื่อช่วยเหลือครอบครัวและหมู่บ้านของเธอ แม้พ่อและแม่จะทัดทาน แต่ด้วยความมุ่งมั่นของน้ำใส พวกเขาจึงยอมให้เธอไป น้ำใสออกเดินทางแต่เช้าตรู่ เธอต้องฝ่าป่าทึบ ปีนเขาสูงชัน และข้ามห้วยเหวลึก ระหว่างทางเธอได้พบกับสิ่งมีชีวิตต่างๆ ที่เดือดร้อนจากภัยแล้ง เธอพบกับนกน้อยที่มีปีกหัก ไม่สามารถบินไปหาน้ำดื่มได้ น้ำใสจึงแบ่งน้ำในกระบอกไม้ไผ่ของเธอให้นกดื่ม และพยายามช่วยพยาบาลปีกของมันจนหาย นกขอบใจน้ำใส และบอกว่าจะไม่มีวันลืมบุญคุณนี้ ต่อมาเธอเจอกวางน้อยที่ขาเจ็บ ไม่สามารถเดินไปหาอาหารได้ น้ำใสจึงแบ่งข้าวห่อที่ติดตัวมาให้กวางกิน และใช้สมุนไพรที่เก็บมารักษาแผลให้ กวางน้อยซาบซึ้งใจมาก และสัญญาว่าจะตอบแทนบุญคุณในวันหนึ่ง เมื่อค่ำลงมา น้ำใสมาถึงถ้ำแห่งหนึ่ง เธอพบงูเผือกที่กำลังทุกข์ทรมานเพราะผิวของมันแห้งแตก เนื่องจากอากาศร้อน น้ำใสใช้น้ำที่เหลือน้อยนิดของเธอชโลมตัวงู และใช้ใบไม้ห่อตัวมันไว้ เพื่อรักษาความชุ่มชื้น งูเผือกรู้สึกดีขึ้นมาก และกล่าวขอบคุณน้ำใส พร้อมทั้งเตือนให้เธอระวังอันตรายที่รออยู่เบื้องหน้า วันรุ่งขึ้น เธอเดินทางต่อมาจนถึงบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ แต่ทางเข้าบ่อน้ำนั้นถูกปิดกั้นด้วยประตูหิน และมียักษ์ตนหนึ่งเฝ้าอยู่ ยักษ์กล่าวว่า เจ้ามนุษย์น้อย เจ้าต้องการอะไร น้ำใสตอบอย่างนอบน้อม หนูมาขอน้ำจากบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์เพื่อช่วยเหลือครอบครัวและหมู่บ้านของหนูที่กำลังประสบภัยแล้งเจ้าค่ะ ยักษ์หัวเราะ มันไม่ง่ายเช่นนั้นหรอก เจ้าต้องผ่านการทดสอบสามอย่าง และแลกด้วยสิ่งที่มีค่าที่สุดของเจ้า น้ำใสตกลง ยักษ์จึงเริ่มการทดสอบ การทดสอบแรก ยักษ์โยนเมล็ดพืชนับพันลงบนพื้น และสั่งให้น้ำใส แยกเมล็ดพืชแต่ละชนิดออกจากกันให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วยาม น้ำใสรู้สึกสิ้นหวัง แต่ทันใดนั้นเอง ฝูงนกที่เธอเคยช่วยเหลือก็บินมา พวกมันช่วยกันคาบเมล็ดพืชแยกเป็นกองๆอย่างรวดเร็ว ทำให้น้ำใสผ่านการทดสอบแรกได้สำเร็จ การทดสอบที่สอง ยักษ์ให้น้ำใสเก็บผลไม้วิเศษบนต้นไม้สูงลิบลิ่ว เธอพยายามปีนขึ้นไป แต่ก็ไม่สามารถทำได้ กวางน้อยที่เธอเคยช่วยเหลือจึงวิ่งมา มันให้น้ำใสขี่หลัง แล้วก็โดดขึ้นไปบนต้นไม้อย่างว่องไว เธอจึงเก็บผลไม้วิเศษได้สำเร็จ การทดสอบสุดท้าย ยักษ์ให้น้ำใสเดินผ่านทางเดินที่เต็มไปด้วยหนามแหลมคม น้ำใสลังเลที่จะก้าวเดิน แต่แล้วงูเผือกที่เธอเคยช่วยก็เลื้อยมา มันให้น้ำใสเหยียบบนหลังของมัน และค่อยๆพาน้ำใสเดินผ่านทางเดินนั้นไปได้อย่างปลอดภัย ยักษ์ประหลาดใจมากที่น้ำใสผ่านการทดสอบทั้งสามได้ มันจึงถามว่าเจ้าทำได้อย่างไร น้ำใสตอบว่า หนูแค่ช่วยเหลือผู้คนตามกำลังที่หนูมี โดยไม่หวังผลตอบแทนเจ้าค่ะ ยักษ์พยักหน้าด้วยความพอใจ เจ้าผ่านการทดสอบทั้งหมดแล้ว แต่เจ้ายังต้องแลกสิ่งที่มีค่าที่สุดของเจ้า เพื่อแลกกับน้ำศักดิ์สิทธิ์ เธอคิดอยู่ครู่หนึ่งแล้วตอบว่า สิ่งที่มีค่าที่สุดของหนู คือเวลาที่จะได้อยู่กับครอบครัวและคนที่หนูรัก หนูยอมสละเวลานั้นเพื่อแลกกับน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่ช่วยทุกคนในหมู่บ้านเจ้าค่ะ ยักษ์ยิ้มและกล่าวว่า เจ้าช่างเป็นเด็กที่กล้าหาญและเสียสละ เจ้าสมควรได้รับน้ำศักดิ์สิทธิ์นี้ ยักษ์จึงเปิดประตูหินและมอบน้ำศักดิ์สิทธิ์ให้แก่น้ำใส เมื่อน้ำใสนำน้ำศักดิ์สิทธิ์กลับมาถึงหมู่บ้าน เธอได้แบ่งปันให้กับทุกคน ทันใดนั้นฝนก็เริ่มตกลงมา แม่น้ำก็เริ่มกลับมาเต็มฝั่ง พืชพันธุ์เขียวชอุ่มอีกครั้ง ทุกคนในหมู่บ้านต่างซาบซึ้งกับความกล้าหาญและเสียสละของน้ำใส พวกเขาเรียกแม่น้ำสายนั้นว่า สายน้ำแห่งความกตัญญู เพื่อเป็นที่ระลึกถึงการเดินทางอันยากลำบากของน้ำใส นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา ผู้คนในหมู่บ้านต่างเรียนรู้ที่จะเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่และช่วยเหลือซึ่งกันและกัน พวกเขาเข้าใจว่าการให้โดยไม่หวังผลตอบแทนนั้นสามารถสร้างปาฏิหาริย์ได้ และความกตัญญูคือสายน้ำที่จะหล่อเลี้ยงชีวิตและจิตใจให้เบิกบานตลอดไป